เฮ้ยโคตรเท่ดูท่าเดินดิโอเคครับเดี๋ยวเรา up skill 1มาก่อนทุกคนดูท่าวิ่งดิแต่ปึ๊บ เจ็ด โคตรเท่ อารมณ์แบบความไวอ่ะโอ้โห เท่เกินไปเอาเปล่า ปั๊บโห skill 2โคตรเท่ โอเคทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่ม Zenitsu skin ดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็ปานสายฟ้ากระบวนท่าที่ 1 มีรูปแบบเดียวปะวะใช่น่าจะมีรูปแบบเดียวก็เป็นการสุ่มแบบตามหากุญแจเพื่อเปิดด่านต่างๆให้ครบ6ด่านนะครับซึ่งการสุ่มแต่ละครั้งจะมีโอกาสที่จะได้ Zenitsu เลยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วกิจกรรมนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ต้องใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะต้องเปิดถึงด่านที่ 6 ถึงจะได้กันนะครับผมก็เลยจะตีไปกลมๆว่ากว่าจะ skin นี้จะออกผมว่าหมื่นคูปองนี่จะ drop เหลือ 9,000 นะครับทุกคนก็ราวๆ 5,000 กว่าแต่ถ้าดวงดีก็จะได้ก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะใช้เงินเท่าไหร่ในการสุ่ม Zenitsu โอเคนี่ครับมันเขียนว่าฝึกฝนเพื่อรับกุญแจและเปิดกล่องรางวัลมีโอกาสได้รับ skin Zenitsu และรางวัลอื่นๆของรางวัลที่ได้รับจากกล่องสามารถรับได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นโอเค
เอ็มชี้จุดดิ
จุดแรกออกง่ายแล้วอ่ะเปิดไมค์ไหมวะทุกคนอะใน DC เดี๋ยวให้ชี้คนละด่าน
ผมว่าอันกลางดีสุดแล้วพี่
เดี๋ยวอันนี้ให้น้องเอ็มก่อนด่านแรกน้องเอ็มเลือกด่านกลางแบะอันนี้ไม่ต้องหากุญแจเพื่อเปิดด่านต่อไปอ้าวมันอะไรวะ กดยืนยันไปแล้วนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอเคนี่ด่านนี้แค่ด่านแรกนะครับอันไหนเอ็มซ้ายขวา
ขวา ตัว
<laughs>
แน่
โอเคด่านแรกน้องเอ็มเปิดไป2ทีนะครับ มันก็จะได้กล่องเหรอเอากล่องไหนเอ็ม
อันซ้ายซ้ายบนพี่ซ้ายบน
ได้เป็นท่าเต้นเอ้ยท่าวิ่งเอฟเฟกต์วิ่งมันเปิดได้เดียวเหรอครับ
ย่า ผมหมดไป5,000คูปอง
โง่
<laughs>
โง่แค่นั้นแหละอ๋อ6ด่านมันก็จะได้6กล่องดังนั้นในแต่ละ
ยังไงก็ต้องเก็บให้ครบอยู่ดีอะเพื่อจะเอาเอฟเฟกต์
ไม่กูไม่ต้องการเอฟเฟกต์กูต้องการแค่ตัว you know the way my queen โอเค
ไปไม่สุดเลย
ไม่สุดอ่ะเจ้าเนยด่านที่2เลือกมาเลยมี3ถ้วยซ้ายกลางขวา
ทำไมต้องหนูก่อน
ถ้าหนูเลือกด่านหลังๆหนูคิดว่าหนูจะดวงดีอ่ะงั้นอยากเซอร์ไพรส์ตัวเองงั้นเนมเลือกมาด่าน2ให้เนมก็ได้อ่ะ
กลางครับ
กลางบนครับปั๊บเรียบร้อยอันซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ
ซ้ายครับ น้องเอ็ม2ทีนะครับ
ซ้ายครับ
สถิติใหม่ตอนนี้อยู่ที่ 3 ที
ว่า โอ้
อะไรอ่ะ
กล่องไหนครับคุ
ลงโคตรกำ
ณเนม
กอง กลางล่างครับกลางล่าง
กลางร่างนะมาเกลือเด็กไอ้ตัวนี้แม่
โอ้
ไอ้นี่เหวอเลยพี่
งเทพเจ้าแห่งการเกลือ
โคตรเกลือ
จริงพี่
ต่อไปด่านนี้ให้เจ้าเนยเลยแล้วกันด่าน3พอด่าน3นี่ก็ล่อมา5แก้วแล้วอ่ะด่านต่อไปนี้ไม่ต้องถามเลยกี่แก้วอ่ะ
เอาซ้ายสุด
แบะ ดวงแต่ละคน
โอ้โหเอากล้องล่างขวา
บ้า
ดี
อะไร
นัมเบอร์วัน
รับไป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 อันไหนอีก
อันกลางนั่นแหละอะ
อุ้ยใช้คูปองเท่าไหร่นะเมื่อกี้ อุ้ยสำเร็จแล้ว อุ้ยถือว่าได้เร็วอยู่นะครับพอๆกับเนมด่านเก่าเลยเนมก็ล่อไปเปิดหมดนะแต่รอบนี้คือเราเปิดไม่หมดนะครับเราเปิดฮะ ไม่
เออดีต้องไปเปิดก่อน
ไอข้อเสนอที่เรารับเมื่อกี้คือมันเหมาหมดเลยเหรอ
ไม่รู้
มันเหมาหมดเลยก็เลยออกไอ้เหี้ยกูก็ว่าทำไมเจ้าเนยดวงดีเปิด3ทีได้ข้อเสนอมันรับหมดทุกอันเลย
เอ้า แล้วเมื่อกี้กดทำไมอ่ะ
ไม่นึกว่ามันแบบจะล็อตอันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เอาบนขวา
ขอให้มันออกเร็วๆได้ไหมอ๋อไอชนะเลือกมาเพื่อน
อันบนสุดอะที่มันอยู่สูงสุดอะ
บนสุดนี่ปัง ต่อมาเพื่อน
ตามลูกศรเลยลูกศรชี้ไหนกดให้ทันลูกศรอะ
ได้ตามลูกศรได้เลยชอบ ได้เลย3แล้วนะคุณชอข้อเสนอไม่ต้องขึ้นนะ ฮะ
อย่าตามลูกศรนะครับทีหลังอะ อย่าตามลูกศรนะทีหลังอะ
เอก ดวงคนเหี้ย โอเคครับชนะเหมากระดานนะครับทุกคนก็ดวงโคตรโง่กล่องไหนครับพี่
ทีหลังก็อย่าตามลูก กล่องล่างซ้าย
ดูพี่ไม่มาจริงวันนี้
มาเหอะจริงเซนนิเสือเฮ้ย
เลือกโปรไฟล์
อีเวนจิ
เกือบ
โอ้เดือ2อันแล้วต้องเหมาจริงๆเหรอวะ
เฮ้ยแต่เขาบอกเกือบเปิดแล้ว
อันนี้ ถึงคิวผมละ ผมจะเลาะ ตรงนี้ก่อน
แน่ใจว่าล็อกไม่ได้แบบล็อกข้อเสนอนะ
ไม่รับไม่รับไม่รับอะไรทั้งนั้นนะ โอ้โห my god
อันสุดท้ายนี้สลับกันเลือกคนละอันวะแบบใครได้ก่อน
โปรโมชั่นเหรอไว้สำหรับคนดวงโง่ๆเท่านั้นแหละกูไม่รับอะไรกูไม่รับ
ยกเลิก
กูไม่รับ พวกโง่ๆใช้ไปคนฉลาดเขาต้องใช้ดวงในการสุ่มเอง
ใช้โปรน่าจะคุ้มกว่านะครับ
โบคุ้มกว่าครับบน
สลับ สลับทีละคนไหมแบบเนี้ย
ล่างบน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 ล่างล่างล่างไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เวอร์
ได้ได้
ได้อะไร
ได้ปะเป็นอี
เวอร์ ได้
ดวงอย่างดีอะครับดีก็แย่ละนะครับก็อุ้ยใช้คูปองไปน้อยกว่าที่คิดก็ตอนแรกมีราวๆเท่าไหร่วะ
ห้า
15,000
15,000ใช้ไปเท่าไหร่
สี่ 3,000กับ4,000 นี้
สามพัน
ก็ยังดีดีกว่าไอ้
พันห้า
ดีกว่าไอ้แบ็คเมื่อกี้บอกว่าน้องบอกว่าพี่ skin ใหม่ผมมาไป 5,000 นะครับทุกคนก็ผมได้มาในราคาเกือบ 4,000 นะครับก็ถือว่าคุ้มกว่าทุกคลิปผมจะไม่ไปต่อเพื่อให้โง่กว่าเดิมแล้วนะครับผมจะ stop อยู่แค่นี้เดี๋ยวเราเอาไปเล่นในด่านเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันนะครับโอเคทุกคนครับก็อันนี้ก็คือ skin มูราดนะครับแล้วก็ฉีกความเป็นมูราดไปเลยนะครับคือเหมือนเป็นอะไรที่แบบตัวละครใหม่เลยอ่ะก็เป็นโมเดลที่แบบโคตรดื้อนะแน่นอนอยู่แล้วครับดาบพิฆาตอสูรผมไม่พลาดสัก skin นะสำหรับตัวหลักๆ skin ฟรีอาจจะ <laughs> ไม่ทันครับก็โอเค เอฟเฟกต์วาร์ปเดี๋ยวเราเอาเป็นวันไปใช้งานก่อนแล้วกันเพราะแบบถาวรเราไม่ไปต่อนะครับเพราะจะประหยัด skin
<laughs> โคตรแกงเลยสัตว์เปิดรูปไปเลย
พี่เอฟทำหน้าเป็นเอเลี่ยนนี่พี่เอฟ ทำหน้าแบบหัวยาวๆอะพี่ คนนี้แหละครับที่จะหน้าขาวครับรอดูเลยครับเฮ้ยโคตรเท่ดูท่าเดินดิโอเคครับเดี๋ยวเรา up skill 1มาก่อนทุกคนดูท่าวิ่งดิแต่อันนี้เอฟเฟกต์วิ่งนะครับอันนี้เอฟเฟกต์ warp เยสทำเป็นง่วงน็อกมาจิกหัว แล้วก็โวยวายนะครับ skill 1ปึ๊บ เจด โคตรเท่อารมณ์แบบความไวอ่ะ โอ้ยตีธรรมดา คุ้มค่าคุ้มราคาครับ 3,000 กว่าไม่โดน 5,000 เหมือนไอ้แบ็กนะแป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 ะเอายิงยิงยิง กลับมาก่อน
ไอหมู
โอ้โหเท่เกินไปเอาเปล่า โอ้โห skill 2โคตรเท่ที่มันเหยียบพื้นก่อนที่มันจะออกตัวทุกคน skill 2ทุกคนดูนะ เจอกูมึงอ่ะไอสัตว์เล่นลิ้นนะ
มานี่มาไม่
มึงเล่นลิ้นนะเอาหมากระทืบมันดิเอาหมากระทืบมันตัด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  เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ตัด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 อันนี้ ulti นะครับผมว่าในความคิดผม ulti ยังเท่ไม่เท่า skill 2เอาดีเอ็มเอาดีเอ็มเอ็มน้อง love เอาดีเอ็มเอ็มน้อง love ตัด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 
ทีมเรามันเงินจริง
ตัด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 
แล้วเก็บใหม่ได้นะกูไม่พังให้มันเก็บได้เรื่อย
แล่นมันไอหมูป่า
จะตายหนูตาย
ไม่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 ตายไม่ตาย
ตาย
ได้
อืม
พวกมึงชีวิตดับศูนย์ บอลล่อไป14 คิวครับพี่น้อง MVP รับเงินชนะไปเลยครับ
ๆโอ้โหเชี่ยเกิน
ดีแล้วครับ
อ่ะแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกอะครับได้ตั้งใจเล่น
บอกแต่แรกก็ไม่น่าถึงครับกำ
ไม่มีคนเจอหรอ
ไม่ถึง อย่าตี
เอา
บอกจะแกสแต็ก
โอ้โหดูร้านอีกแล้ว
หมูป่ารัดกูอีกแล้วเหี้ยหมูเหี้ยกูจับแม่งกลัวพริกแม่งเลย เท่ๆ
ลองดูกูดิ
นี่เหี้ยโคตรเท่เหี้ยรวมดารา
มันยังไม่แตกเลย
ไปเคลียร์บนดิไอ้เฟอร์บอลนี่ก็ตอบดุใช่ไหม ขอได้ไหมคิวเนี้ย
กูโดดวะนี่
ขอเหอะ
ใครได้วะ
กูดิ
10
ขอจับแบบเท่ๆ จีสัสแตกแล้วไม่เหลือแล้ว ตุ้ม MVP รับเงินที่ชนะเลยนะครับเช1,000 บาท
ใครได้เอ็มพีหนูปะหรือว่าเอ็มปะไม่หนู
ใช่
พิชนาเอ้าเอาดิเหรอ
โอเคทุกคนครับสำหรับการรีวิว skin Zenitsu ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยละกันก็ถ้าใครอยากสุ่ม rate การออกก็จะอยู่ประมาณที่ผมบอกนะครับ 3,000 ถึง 5,000 ดวงกำๆก็ 6,000 ไม่น่าเกิน 6,000 ว่ะเพราะว่า limit สุดๆถ้าเปิดทุกอันแล้วก็น่าจะอยู่ 5,000 นิดๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ